เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ย
น่าลูกหนูเอาลูกหนูคืนมา
อันนี้ลูกกูไอ้มึงอย่ายุ่งไอ้
มึงอะไร
ออกไปเลย
ไปเร็วหนูมาเร็วไปมาเร็วมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไร
เฮ้ย มึงยุ่งเหี้ยอะไร
อะไรอะไร
ลูกกูไอ้มึงอย่ายุ่ง
ใช่ป่ะใช่ป่ะครับลูกมัน
น้องสาวกูเฮ้ย
ใช่ ไม่ใช่พี่น่าลูกหนูเอาลูกหนูคืนมา
อันนี้ลูกกูไอ้มึงอย่ายุ่งไอ้
มึงอะไร
ออกไปเลย
ลูกหนูเข้ารถแล้วอะ
มึงทำไมมึงอย่ายุ่ง
คนมาตีแม่ง ตี ไปเร็วหนูมาเร็วไปมาเร็วมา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 โอ้ยไปเฮ้ย ไปไหนแล้ว เฮ้ย
มานี่
มันไปไหนแล้วเอาไอ้มึงไปไหน เปิดประตูดิ ไอ้ แม่งเอ้ย เฮ้ย เป็นไรไหมอ่ะ โอ้ หนูเป็นไรไหม เจ็บไหมเจ็บไหมตรงไหนไหม มาจากไหนกันเนี่ย
เจ็บไหมเนี่ย
ไปไปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโทรโทรเรียกรถพยาบาล ไปไปไปที่มอเตอร์ไซค์ก่อนได้มามา ไปเดินกันมาจากไหนกันเนี่ย
จากตลาดพี่
โอ้ บ้าแล้วดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้ เดี๋ยวรอรอนี่แหละรอนี่แหละ เดี๋ยวโทรเรียกรถพยาบาลให้รอแถวนี้ก่อน ฮัลโหลครับพี่ พอดีมันมีเหตุลักพาตัวเด็กอะพี่ เนี่ยผมอยู่ที่ถนนเส้นหนึ่งไงพี่ อ่าใช่ใช่พี่อยู่แถวอาพระรามเก้าพี่พระรามเก้า อ่า แถวทางด่วนพี่ใช่พี่พี่ พี่ส่งสายตรวจมาดูหน่อยได้ไหมพี่มันมีเด็กกับผู้หญิงด้วยพี่ โอเคครับผมครับ action อ่ะจริงๆอ่ะมึงอ่ะจอดรถแล้วก็กูจับได้เลยนะ เพราะว่ากล้องมันเห็นกูมาจากนู่นแล้วกูเห็นไกลๆว่ามึงกำลังกระชากอะไร
อ๋อเอาเหรอ ออกไปเลยเฮียมึงทำไมมึงอย่ายุ่งได้ไหม
คนมา